สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะพาพี่น้องมาพันยอดมะเขือเทศครับ ยอดเฮาก็ยาวนะครับมึงผลเสือกไปแล้ว นะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้อง แต่งกันครับแขนงออกครับ แต่งลูกครับนี่ ถ้ามันแยกออกมาจังซี่ครับ ตัดทิ่มเลย แยกออกมาเป็นสองสอนั่น เลือกเอาข้างใดข้างหนึ่งครับปึ๊บ ถ้าเฮาจงไว้ทั้งสอง ตรงนี้มันสิหักครับ ก้านมันสิหักเพราะว่ามันหนัก เอาไว้หาลูกพอครับ หลังจากนั้นเราก็กดลอกครับ กดตรงนี้ครับหย่อนลง ปึ๊บจะได้พันง่ายๆ พันครับเวียนหัวครับ เกือบหัก ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บนี่ พันเสร็จแล้วก็ตัดแขนงครับ ปึ๊บนี่ แขนงแต่งดอกครับ นี่ แต่งดอก แล้วก็เลื่อนไปข้างๆครับเอียงไปครับ จวด เอาลงเยอะก็ได้ ตึ๊บ นี่ อู้หนักแฮงครับพี่น้อง เราจะเอาไว้ห้าลูกพอครับ ถ้าหน่วยมันใหญ่เนาะพี่น้องก็เห็นอยู่ว่าหน่วยใหญ่ ก้านมันสิหัก เอาไว้หลายก็เสียหายหลายครับบ่ได้หยัง หย่อนลงแล้วก็เอียงครับ แต่งดอก ตัดแขนง ตัดแขนง แต่งดอกครับแขนงหน่อยเอาออก ปึ๊บ ปึ๊บนี่ พันเลื่อนขวาครับ ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ต้องเบิ่ง เบิ่งข้างล่างน้ำครับ อย่าให้มันติดดินครับ ถ้าติดดินก็บ่ได้อีก เมื่อสิเน่าครับเดี๋ยวหย่อนลงพอประมาณปึ๊บแล้วก็เอียง นี่ ครับอยู่ทางรถปั่น ครับเบิ่งพวงนี่ก็หน่วยดกๆครับจังหน่วยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า เก้าหน่วยครับเอาไว้หาพอ ปึ๊บนี่ ครับหย่อนลงครับ ปึ๊บ เอียงมาหน่อยนึงครับ แล้วก็พัน พันก่อนหรือแต่งก่อนก็ได้ครับ แล้วแต่คนถนัด ตัดแขนงครับ แขนง ปึ๊บนี่ ปึ๊บ ปึ๊บ พัน หย่อนลง ปึ๊บ เมื่อย หนักครับ นี่แขนงกันเด็ดออกก็ได้ครับเด็ดง่ายๆ เปาะนี่ นี่ การจกกรรไกร หย่อนลงครับอืด ย้ำมา หย่อนลงอีกอืด พันครับ โดดพันยอดโดดครับเพื่อให้มันต่ำลง ปึ๊บปึ๊บ ดอกเด็ดต่อเลย หย่อนลงอีกก็ได้ จวดนี่ แล้วก็ได้ นี่เราต้องใส่กรรไกร เด็ดต่อเลยครับ นี่ หย่อนพันหย่อนพันครับ โดนให้มัน ต่ำๆครับ เพราะว่าเนี่ยยอดมัน ยาวขึ้นไปเรื่อยๆ ชุบแหมโอ้สลิงงาน แต่งดอกครับแขนงเราอย่าอย่าลืมตัดเด้อ นี่แต่งดอก เราจะเลี้ยงยอดไว้ยอดเดียวพอ นี่ครับเลี้ยงยอดหลักยอดเดียวพอ แขนงมันนี่ สิออกมานำ ก้านใบนะครับ ใบ แขนงจะออกมานำมันนี่ ให้มันยังปุ๋ยยังสารอาหารครับ เราก็เลยตัดออก เลี้ยงยอดยอดเดียวพอครับเนี่ย เลี้ยงไปยาวๆเลยครับ ห้าหกเดือน ครับผมก็ประมาณนี้ครับโอ้ สุดยอด